เค้กทุกชิ้นคุกกี้ทุกแผ่นเนี่ยมันคือแบบกำลังใจที่มันเยียวยาให้หัวใจเราไปต่อได้ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยจริงๆเลยครับแล้วผมก็อยากส่งกำลังใจดีๆตรงเนี้ยส่งไปให้คนรอบข้างทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับผมกันครับชื่อเล่นชื่อชีสครับถ้าคนที่นี่ที่ตลาดพลูก็จะเรียกว่าน้องมัฟฟินครับ Melt in Mouth สวัสดีครับ Melt in Mouth มัฟฟิน Melt in Mouth มัฟฟินฟินหน้านุ่ม25 บาทเท่านั้น ก็เลยเริ่มจากขนเค้กมัฟฟินขึ้นบนจักรยานครับ ที่มาของน้องมัฟฟินก็คือบนหมวกผมเนี่ยแหละครับ เป็นโลโก้ของร้านเราครับของร้าน Melt in Mouth ครับ ตอนก่อนหน้านี้ผมทำเป็นพนักงาน front ที่โรงแรมครับนะเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือผมโดนโรงแรมน่ะสุ่มปลดพนักงานออกมา ตอนนั้นน่ะ มันก็เป็นโชคร้ายแต่ว่ามันก็ปนโชคดีคือมันทำให้ผมน่ะ ได้เข้ามาทำธุรกิจมัฟฟินนะแบบเต็มตัวเลยครับ คุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนชอบทำเบเกอรี่ครับแล้วคุณแม่ก็สอนวิชาการทำเบเกอรี่ให้เนี่ยครับ
ทำไมเลือกมาเดินขายเอง
ตอนแรกผมก็ขายในพื้นที่ตรงตัวบ้านของตัวเองครับแต่ว่าในพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นแบบเหมือนมันอยู่ในซอยอย่างเงี้ยครับ มีอยู่วันหนึ่งครับก็มาตรงแถวตลาดพลูเนี่ยครับ แล้วก็วนขายปรากฏว่าวนไปแค่ไม่ถึงชั่วโมงครับเค้กมัฟฟินก็หมดเลยขายหมดเกลี้ยงเลยครับ เหมือนผมอาศัยใช้โลโก้น้องมัฟฟินนะครับก็ทำเป็นโลโก้ไว้บนหมวกนะครับทำให้ลูกค้าแบบเขารู้สึกสนใจว่าอยากรู้ว่าน้องผู้ชายคนนี้เขาขายอะไรอยู่ ตอนแรกผมก็ใช้การพูดเหมือนแบบพูดเสียงดังตะโกนขายอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมมาเป็นคนชอบแบบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์อย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเปลี่ยนตัวเองนะให้เป็นน้องมัฟฟินเลยเค้กมัฟฟินหน้านุ่มกัดลงไปตรงไหน ก็เจอแต่ช็อกโกแลตชิพเริ่มจากการเปลี่ยนเสียงของตัวเองสร้างความสดใสของตัวเองขึ้นมาแล้วก็สร้างเพลงให้กับน้องมัฟฟินครับ
เหมือนช่วงเวลาที่เราออกมาขายของเนี่ยเราไม่ใช่น้องชีสเราคือน้องมัฟฟิน
ใช่ครับ การทำอาชีพทุกอาชีพมันเหมือนแบบว่าเหมือนเราเล่นละครเนี่ยครับเหมือนเราทำการแสดงอ่ะพอเราเข้าไปอยู่อาชีพตรงนั้นเราก็ต้องสวมบทบาททำหน้าที่เป็นบทบาทตรงนั้นนะครับ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรได้แบบ ไม่เขินเลยเพราะว่าเราคือน้องมัฟฟิน
ใช่ครับ พอตอนเราจะออกมาจากบ้านเนี่ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้ววันนี้เราจะไปเจอใครเนาะเราจะได้รู้จักน้องใหม่ๆคนไหนบ้าง ในแต่ละวันมันก็เหมือนว่าเราทำสิ่งเดิมๆนะครับแต่ผมกลับไม่รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมทุกวันเลยในแต่ละวันมันมีอะไรที่รอคอยเราอยู่ทุกวันเลยครับ พอเราได้สร้างความสุขให้เด็กๆเนี่ยครับมันก็ตรงนั้นมันก็อิ่มใจแล้วครับ ที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้เรา happy ขึ้นในทุกวันเลยแค่ได้ออกมาขายแค่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าเห็นน้องๆเงี้ยครับเราแค่ก้าวเท้าเดินไปอย่างเงี้ยลูกค้าร้องเพลงเราได้เลยอย่างเงี้ย แค่นั้นมันรู้สึกแบบปลื้มใจครับ การที่เราไปขายเค้กมัฟฟินเนี่ยบางครั้งกลายเป็นว่าลูกค้าขอบคุณเราด้วยเหมือนว่าเขาขอบคุณที่แบบว่าขอบคุณนะที่มาสร้างความสุขให้เขา คือทำงานทุกงานมันก็เหนื่อยอยู่แล้วครับแต่ถ้าในสิ่งที่เราเหนื่อยเนี่ยมันเป็นงานที่เรารักที่เราชอบเนี่ยแล้วเราสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้ครับผมว่าตรงนั้นน่ะมันก็ช่วยเยียวยาหัวใจเราได้เยอะครับ ผมอยากตอบแทนลูกค้าด้วยความซื่อสัตย์เราเลยทำสินค้าเราให้สดใหม่ทุกวันเพื่อให้ลูกค้าได้สินค้าได้ดีที่สุด